คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ปฏิบัติอย่างจริงจัง เพื่อที่มาของผลลัพธ์ที่ถูกต้อง support ทุกการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย ให้คุณได้เรียนรู้อย่างเข้าใจในทุกภาคส่วน พร้อมสู่การเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เริ่มสั่งสมวิชาการ พร้อมสร้างประสบการณ์และความมั่นใจให้กับตัวคุณ โดยบุคลากรที่มีความสามารถ พร้อมกับการทำงานจริงในทุกสถานการณ์ ก้าวสู่สากลได้อย่างไม่อายใคร คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มาสร้างทักษะที่ประกอบวิชาชีพได้จริง เริ่มตั้งแต่การออกแบบ จำลองการสร้าง หรือในด้านของเทคโนโลยีการไฟฟ้าและวิศวกรรม เรียนรู้เพื่อความพร้อมในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของโลกอนาคต คณะศิลปกรรมศาสตร์ ศูนย์รวมของสายอาร์ตสู่เส้นทางการเป็นมืออาชีพ ไม่ว่าจะเป็นด้านดนตรี นาฏศิลป์ หรือการแสดง อีกทั้งยังมีในฝั่งของการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะและการออกแบบ เราพร้อมที่จะผลักดันผลงานของคุณออกสู่สายตาชาวโลก คณะวิทยาการจัดการ มาจุดประกายความฝัน พร้อมก้าวสู่ความเป็นจริงได้อย่างมั่นใจ ครบทุกหลักสูตรที่พร้อมสำหรับการทำธุรกิจ ให้คุณได้ทักษะสำหรับการทำงานจริงได้อย่างเต็มศักยภาพ และนอกจากนี้ยังมีอีก 8 วิทยาลัย ได้แก่ วิทยาลัยพยาบาลและสุขภาพ รอบรู้ทั้งทฤษฎีและการปฏิบัติ พร้อมก้าวสู่สายวิชาชีพได้อย่างมั่นใจ วิทยาลัยสถาปัตยกรรมศาสตร์ สร้างกลไกไขวิชาการพร้อมเป็นหนึ่งในบุคลากรชั้นนำของอนาคต
ไม่มีไม่มี เน้นวิดีโอ ถ่ายเอง
วิทยาลัยสหเวชศาสตร์
ปอน
เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพและวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์
น้องผู้หญิงไง PR ศิลปะ
วิทยาลัยนวัตกรรมและการจัดการ ครบทุกกลไกในการสร้างธุรกิจ ก้าวนำสู่นวัตกรรมที่ล้ำสมัย วิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชน เรียนรู้จากผู้มีประสบการณ์ตรง พร้อมสู่การทำงานจริงได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ วิทยาลัยการจัดการอุตสาหกรรมบริการ ยกระดับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและบริการ ตามมาตรฐานระดับสากล วิทยาลัยนิเทศศาสตร์ เชี่ยวชาญกับทุกตัวแปรในศาสตร์ของการสื่อสาร ก้าวตามบริบทของสังคมโลก วิทยาลัยการเมืองและการปกครอง ปราดเปรื่องเรื่องการปกครอง พร้อมเป็นผู้นำในการพัฒนาสังคมอย่างมีคุณธรรม เรายังมีวิทยาเขตและศูนย์การศึกษาอีก 4 แห่งได้แก่ วิทยาเขตนครปฐม วิทยาเขตสมุทรสงคราม ศูนย์การศึกษาจังหวัดระนอง และศูนย์การศึกษาจังหวัดอุดรธานี พร้อมต้อนรับคุณให้มาเป็นหนึ่งในครอบครัวเดียวกัน ทั้งหมดนี้คือพื้นที่แห่งการเรียนรู้ที่รอคุณเข้ามาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ร่วมกัน เราพร้อมที่จะดูแลคุณในทุกด้าน เพื่อก้าวสู่เส้นทางของความฝัน เดินหน้าสู่โลกอนาคต และนอกเหนือจากนี้ เรายังอนุรักษ์และพัฒนาพื้นที่ให้เป็นศูนย์กลางด้านศิลปวัฒนธรรม ธำรงรักษาสืบสานความเป็นไทย อันเป็นเอกลักษณ์ที่งดงามเหนือสิ่งอื่นใด เพื่อรักษาความเป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งในเขตมหาวิทยาลัยราชภัฏ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา
คุณกำลังคิดอะไรอยู่ คิดที่จะฝัน หรือคิดให้ฝันนั้นเป็นจริง คณะศิลปกรรมศาสตร์ คิดเป็นจังหวะทำให้เป็นเพลง กับสาขาดนตรีที่มีความหลากหลายของรายวิชา ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ อนุรักษ์ความเป็นไทยด้านดนตรีไทย และมุ่งเน้นเพิ่มศักยภาพทางด้านดนตรีสากล เพื่อนำเสนอผลงานสู่สังคม คิดเป็นทำนอง สอดคล้องกับท่วงท่า แขนงวิชานาฏศิลป์ไทย ทักษะทางวิชาการและวิชาชีพ เน้นการอนุรักษ์การสร้างสรรค์และการบริหารจัดการด้านศิลปะการแสดงความเป็นไทยแห่งโลกอนาคต คิดที่จะเฉิดฉาย แสดงอยู่เบื้องหน้า ปฏิบัติอยู่เบื้องหลัง แขนงวิชาศิลปะการละคร และความเป็นผู้ประกอบการสร้างสรรค์การบูรณาการสู่ความเป็นเลิศด้านการแสดง ที่มีคุณลักษณะและทักษะของการประกอบอาชีพต่างๆ ที่ก้าวทันสมัย คิดที่จะสื่อสารชั่นเป็นเรื่องราวกับความคิดสร้างสรรค์และความสามารถทางการออกแบบ สาขาวิชาการออกแบบนิเทศศิลป์ ความหลากหลายในการสร้างประสบการณ์ เพื่อพัฒนาผลงานการออกแบบสื่อทุกรูปแบบ คิดเป็นแพทเทิร์นตัดเย็บสู่รันเวย์แขนงวิชาการออกแบบแฟชั่น การใช้วัสดุและภูมิปัญญาท้องถิ่น สู่การสร้างเทคนิคและวัสดุใหม่ๆ รวมทั้งเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบเครื่องแต่งกายตามสไตล์ที่เป็นตัวเอง คิดเป็นฟังก์ชัน จัดสรรเป็นสินค้า แขนงวิชาการออกแบบสินค้าไลฟ์สไตล์ แหล่งรวมวัสดุศาสตร์ เพิ่มทักษะการออกแบบการพัฒนาผลิตภัณฑ์ สู่ความเป็นมืออาชีพในระดับชาติ และนานาชาติ คิดเป็นนวัตกรรม ปฏิบัติเป็นโครงสร้าง สาขาวิชาการออกแบบและนวัตกรรมดิจิทัล เรียนรู้หลักกระบวนการออกแบบ ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีปัจจุบันที่ผลิตนักออกแบบสู่ตลาดโลก ด้วยศักยภาพการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ คิดเป็นภาพ สร้างเป็นจินตนาการ ที่สาขาจิตรกรรม เรามุ่งเน้นความคิดสร้างสรรค์ ทักษะ กระบวนการการเรียนรู้รอบด้าน ฝึกประสบการณ์จริงในการพัฒนาผลงานด้านศิลปะให้มีความร่วมสมัยในปัจจุบัน ไม่ว่าคุณจะคิดอะไร สิ่งที่คุณคิดก็เป็นไปได้ทั้งนั้น มาร่วมสร้างประสบการณ์ทางความคิด และจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ เพราะที่นี่แค่คุณคิด อะไรก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ FAR SSI
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะเรียนทุกท่านนะคะ เดี๋ยวจะแนะนำที่ตัวแทนจากที่หลายประเทศนะคะ จะมาเป็นที่จะเข้าร่วมที่นิทรรศการครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวจะแนะนำสั้นๆนิดนึงค่ะ So now I will move on to the introduction about the introduction to the representative from the each regions today. So total of five, actually we have the lots of representative each region, but today I'd like to introduce the three representative in this place, and the others, two representative, they are sending some greeting message by video file, so please enjoy it. But before them, I will introduce the Akio Kobayashi from the Tokyo regions. Please stand up, Kobayashi sensei. <laughs> So many like representative are attending this time. So this is Kobayashi sensei from the Tokyo, and then he responsible for the like all of the event in Japan now. So next year we will invite the new representative again. But anyhow, so this is like Akio Kobayashi from the Tokyo sending greeting message. And then so next is Professor Chen Guangda, professor from the Taipei. So please stand up, please. Chen Guangda, professor from the Taiwan, and he representing the responsible for all the region in actually Taipei and then Tainan, all of the region now. So he are sending some greeting message. Okay, then so I will move on to the next. She is Mrs. Shim Yin Yong, professor from the Malaysia.
She announced the response for the all of the event from Malaysia, especially she is inviting the lots of the university, the professor and artist and designer to join this ANBD event every year. Maybe so we have the good news for next year as well. Okay, so next, even if they really want to join at this time, but they have this urgent schedule. So I will move on to next, like a representative, some videos. Could you please change the slide?
안녕하세요. สวัสดีครับ I'm Professor Jeon Jong-chan representing ANBD Seoul. I sincerely congratulate you on the successful opening of the 2024 ANBD main exhibition in Bangkok. Unfortunately, due to graduate school event and important meetings this week, I am unable to attend this meaningful occasion in person. However, I had the pleasure of visiting SSRU last year. I was deeply impressed by its prestigious reputation, the beautiful campus reflecting Thai royal traditions, and the warm hospitality of our elegant president, Srikan Sriviboon, and the design faculty. Thank you for the memorable experience. Finally, I would like to add my gratitude to Professor Som Young and everyone who worked so hard to make this exhibition possible. Congratulations once again on this wonderful event. Thank you very much. 감사합니다. ขอบคุณค่ะ
<laughs> This message from the Seoul, representative of Seoul in Korea. We can move next to like from the Sri Lanka.
Hello everyone, I'm Atula Mahavalage, representing the ANBD collaboration. It's an honor to be part of the ANBD exhibition here in beautiful Bangkok. I sincerely thank Professor Seo Myong, the representative of ANBD Thailand, and Swan Sugandha Rajabhat University for their amazing support in making this event possible. This year's theme, No Boundary, truly captures ANBD's vision of bringing creativity together and celebrating the power of art to connect us all. I look forward to seeing even more international participation in future exhibitions, adding to the incredible legacy of ANBD. Wishing the ANBD Bangkok exhibition great success and hoping it inspire artists and audience everywhere. Thank you.
Okay, so now I will move on to the next, like next order. So, please welcome Professor Ji-Yeon Kim, the ANBD headquarters, the Secretary General. She will introduce about today, this year's awards ceremony again.
Hello everyone, I am Ji-Hyun Kim, in General in Secretary in ANBD. Just judging for the ANBD is conducted annually by selected jury recommended by each region. The number of the jury from each region is determined based on the number of the entries. Furthermore, no discussion or no deliberations take place during the jurying process. In case of the multiple artwork by a single artist are selected, additional points are rewarded. A total 5% of the submitted artwork will be recognized as outstanding pieces, and this year, excellent artwork have been chosen through this process. Congratulations in advance to the awarded recipient. Thank you.
ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านศิลปินทุกท่านเลยนะคะ รวมถึงท่านดรมยองซอด้วยนะคะ ค่ะ และในลำดับนี้ค่ะ ดิฉันขอเรียนเชิญท่าน Professor โชยอนนะคะ ประธานของ ANBD ค่ะ ขึ้นมอบรางวัล ANBD ประจำปี 2024 ค่ะ ให้กับศิลปินนะคะ โดยในปีนี้ค่ะ มีรางวัลทั้งหมด